สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแกงไก่นำกันเด้อ แกงหลงป่าหลงดงพี่น้อง แกงไก่แม่ไข่ พ่อใหญ่ผู้อเดชทักทายแฟนคลับเนี่ยสวัสดีครับ
ดูครับพี่น้อง
<laughs>
ของก่อน
เอ้ยไก่แม่ไข่พี่น้อง เบิ่งที่ละพ่วงไข่แตกแซวสะเลย
ไก่บ้านมันเป็นไก่ป่า ไก่บ้านนี่เนี่ย
ไก่ไก่บ้านแต่แกล้งแกล้งหลงป่าหลงดง แต่มากินน้ำบ้าน <laughs> มีไงสำรวยกะ คุณคุณมีหอดตับนำพ่อใหญ่คุณล่างไข่เอาเพิ่นเบิ่งแน่ครับ ล่างไข่ล่างไข่
ทางไทย
นี่ตับ ตับก็มี เห็นพ่อใหญ่บ่ล่ะ
เห็น
ซิมันก่อน จืดบ่
นี่ทำนี่แหละอยู่ชีวิต สมัยกินเข้ม
ยายสำรวยก็อยากกินแต่รสจัดๆพี่น้องเอ้ย คนความดันนี่ชอบชอบมากรสจัดคือว่าเนี่ยเนาะ ใส่บักนาวจังหน่อยบ่
อืมมันบีบใส่นะ มันข้าวมันบีบใส่ก่อนบ่ข้าวก็กินได้เลย
แม่ยายสำรวยบ่สมพี่น้องแม่ยายสำรวยสิใส่บักนาวจังหน่อย ใส่บักนาวจังมันสิแซ่บเนาะ แม่ยายผู้เดชเราเรากินรสบ่จัดแต่ยายสำรวยนี่มักรสจัดแห้ง เผ็ดเผ็ดสุ่มสุ่ม จังซั่น มัก ไก่ก็มันมันพี่น้องเอ้ยไก่มันคักไก่แม่ไข่
ไก่ไม่ไข่
ฝนตกพี่น้องฝนตกเมิดคืน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เฮือนบ่ทันแล้วกินข้าวนำครัวกะ จังเห็นนี่แหละเอาความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ความเป็นจริงของคนความเป็นอยู่ของคนเนาะมันปิดบังบ่ได้ดอก เนี่ยตับไปกินในพ่อใหญ่ มันข้าว ยายสำรวยกินหยังก็แต่ข้าวมักแต่จัดจัดเผ็ดเผ็ด ยายสำรวยก็กินไข่ตัวเนาะกินหั่งไข่ตัว อยู่ท้องตายายพี่น้อง ลูกเต้าก็มาแต่ละมือ มามาสองสองมือ สองมือสองคืนเขาก็พากันกลับเมื่อต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ไปทำหน้าที่ หน้าที่ไผหน้าที่มั่นพ่อแม่อยู่บ้านก็มีหน้าที่
เขามาให้ขึ้นหอดเขาก็ไป
เขามาให้คืนฮอดเขาก็กลับคืนเพราะยังพูดเลยแล้ววะ ก็สิเฮ็ดคลิปไว้ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ยามเฒ่ายามแก่ ยามกินยามอยากเป็นจั่งใด ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อจ้าช่องยูทูบเบอร์ช่อง YouTube เฮานั่นล่ะ แม่ใหญ่สำรวยก็เฮ็ดเท่าที่มีความสามารถเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นสอนไว้ส่ำนี้ เพราะว่าเฮาก็สิเป็นคน แบบว่า ถามว่าสิโบราณบ่ก็บ่ได้โบราณปานใดแต่ความรู้การศึกษาเฮามันบ่ท่อมเขาเนาะ คนจบป หก ป สี่มันก็ สิเฮ็ดบ่ได้คือเด็กน้อยปัจจุบันเนาะเฮาบ่รู้ภาษาอังกฤษพี่น้อง ไปกิน กาแฟนำพ่อใหญ่ภูวเดช กาแฟแท้เลยติเฒ่า
แท้แล้วเว้ย
กินไปสามกืนสามกืนเนาะ
อืม
รู้สึกว่ากินข้าวบ่ค่อยนัวเลยพี่น้องเอ้ย แต่กินแล้วมันเฮ็ดให้สมองโล่งเนาะ แซ่บบ่พ่อใหญ่ภูวเดช
โอ้ยครับ
หิวข้าวจมพี่น้อง โอ้ยหิวข้าวแล้ววะ
ขอพูดย่างครับ
อืม
เงินละ
แล้วว่าหิวข้าวแล้ววะขอโทษเด้อพี่น้องเด้อกินมือนำ
มาสิได้เบิ้ลอยู่นะ
เพราะว่า ยายสำรวยนี่ถนัดมือแห้ง อืมขัวเนื้อใส่เกลือบ่เค็มมันบ่เข้า
บ่เขากันบ่เขาเนื้อ
อืม ใส่เกลือบ่เค็มแห้ง ไปใส่เค็มก็อย่างพ่อใหญ่ว่าเค็มเนาะ
อ่ะไตมัน
โอ้พ่อใหญ่
เดี๋ยวใส่มันได้กินเอง
พ่อใหญ่แล้วย่านเมียเราบ่ได้กินบ่ อยู่สองคนมีผู้ใดญาติดอกเฒ่าเอ้ย ต้มข้าวโพด ต้มข้าวโพดว่าสิใส่บาตร ฝนตกพี่น้อง เลยบ่ได้ใส่หอดบาตร
ก็รู้
พายุ
โมลาเบล
โมลาเบโมลาเบ
อืม
โมลาเบเขียนว่าโมลาเบนี่ล่ะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเพิ่นว่าเนาะเมื่อคืนก็บ่ได้ฮอดกรีดยางพี่น้องเอ้ยฝนตก
หมดไปแล้วจานหนึ่งต่อจานที่สอง
ว่าไงผู้ว่าเดชเบิ่นพี่น้อง
นัวนัว
นัวนัวแล้ววะ แสบหลายแล้ววะ
แสบนัวนัว
เรากินข้าวแสบพี่น้องพ่อใหญ่ผู้ว่าเดช แต่หัวเราก็สิงอกจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะเราเกิดด้น
บ่ได้ใส่ผงบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ผงนัวก็กินนัวเอา
บ่ได้กินผงนัวเด้อพี่น้อง บ้านหลังนี้ แต่ว่าขันใส่ผงนัวก็แซ่บแห้งแห้งเนาะพี่น้องเนาะผงนัวนี่ดีแท้ๆจักเขาเห็นน้ำมีหยัง
ตึงหูบ่ออก
นึ่งหัวบ่ออกเลยชูรสเฮานี่
แซ่บแม่ง
ยายสำรวยกันหนาวมื้อคืนนี่ หนาวก็ใส่เสื้อบักยางหนาพี่น้องเอ้ยห่มผ้าอีกเฮ็ดให้ร่างกายมันอบอุ่น เป็น เป็นคือสิไอสิไข่เนาะอากาศเปลี่ยนแปลง อืม ไตพี่น้องไต ยายสำรวจก็สิเอามือ กินเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย <coughs> คันพ่อใหญ่ผู้บ่เดชบ่ใจหายก็บ่ได้กินแกงไก่พี่น้องเอ้ย ไก่ไปเกีย ไก่ไปเกียเพื่องเพิ่นเพิ่นเกลียดแห้ง มันยามเฮาว่าบ่มีกับข้าว อ่าใครกินแน่ว่าตา เราว่า บ่ขาดอกแล้วว่า ไปบัดได้ใจหายดอก เรามาถามนี่เหรอ ยายซิมมาสั่น มีขาไก่ได้มื้อนี่เพิ่นน่ะ เอ้ามันย่ำบอกคือบ่ขาเมียสำรวยวะ บ่ขาแล้ววะ มันบ่ทันใจหายแล้ววะ <laughs> ทันใจหาย กินข้าวบ่ เงยหน้าเงยตาแสบคัก
มึงนี่นะแซ่บแห้ง
<laughs>
คักหลาย
เฒ่าแล้วพี่น้องหัวก็งอก งอกพร้อมหัวล้านพร้อมนี่ล้านเงิน ล้านเงินหยังเฒ่า
ล้านเงินล้านแล้ว
<laughs> ล้านเงินล้าน <laughs> คักเนาะ เอาอีบ่น้ำแกง นี่สำรวยคือจัง กินกาแฟคือจังหูซื่อว่า
กินกาแฟกินข้าวโพดหมดไปสามพักก็หิวข้าวคือเก่า
พ่อใหญ่ผู้อเดชแล้วว่ากินหยังแล้วก็หิวคือเก่า
กินหยังก็สู้เขาบ่ได้
ดูเขาบ่ได้แล้วว่า
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
เขามามาอันดับหนึ่งแล้วว่า
ว่าจะกินให้มันแล้วเขานะมันก็บ่แล้ว ข้าวโพดก็บ่แล้วเขาแล้วก็ อิหยังเฮ็ดแต่แรงอีกถ้วยหนึ่งจานหนึ่ง
สุกี้พี่น้อง
เนี่ยสุกี้
ให้สุกี้ของเพิ่นกิน
สุกี้อีกถ้วยหนึ่ง
หมู่บ้านนี่
น้ำเจ้า
ในสุกี้กะเครื่องปรุงกับบ่ครบดอกพี่น้องเฮ้ยบ่อยากกินข้าว บ่อยากกินข้าวก็เลย
สุกี้ถ้วยหนึ่งก็เอาไปอยู่อีก
พ่อใหญ่เรากินหยังเราก็บ่อยู่ข้าวแม่ใหญ่สำรวยแล้วเลยหอดแจง ตื่นมายามเช้า เรามากินอุ่นท้องอีกมันเหลือ
ข้าวโพดดี แน่นอนแฮะ
<laughs>
เรื่องกินเรื่องใหญ่เลยพี่น้องเลย
เฮ็ดตอนใหญ่พี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่ๆไก่ลงปลาลงดง
เออต้มเฮ็ดอีสานบ้านเฮาเขาต้องเฮ็ดตอนใหญ่ๆ ตอนน้อยบ่ได้เฮ็ดแบบคำตาตีเลยมันจังแซ่บ
มันกินแซ่บ มันบ่เกี่ยวกับผงชูรสดอกเนาะพี่น้อง มันกินแซ่บ มันเฮ็ดแซ่บ เบิ่นอีกบ่
อืม
ว้ายอยู่แล้วว่าสั่นสองถ้วย
อ่า อืมด้วย สองตัวกับไอ้
คลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี่แหละเด้อพี่น้องรอชมคลิปหน้าต่อไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกต่อไป บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
จุงกะจุงกะจุงกะ
<laughs>